ทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้ และรับชมผ่านทางเว็บเว็บไซต์นะครับผมสุรศักดิ์เอิบศิริสุขกรรมการผู้จัดการบริษัท SAHAMITR ถังแก๊สมหาชน หรือ SMPC มีความยินดีที่ได้พบทุกท่านอีกครั้งในงาน Opp Day ประจำไตรมาสสองนี้ จากนี้ผมขอให้คุณปัทมา ละวงศ์รองกรรมการผู้จัดการ บริษัทและเลขานุการเป็นผู้นำเสนอข้อมูลของบริษัทแก่ทุกท่านและช่วงท้าย ผมจะกลับมาพบกับท่านอีกครั้งเพื่อร่วมตอบคำถามขอบคุณครับ
ค่ะก็ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะที่ที่มาให้ความสนใจมาเข้าร่วมงาน Opportunity Opportunity Day ของ SMPC ในวันนี้นะคะ แล้วก็หัวข้อแรกที่เราจะเข้ามาคุยกันวันนี้ก็คือบริษัทขอโอกาสแนะนำ SMPC ให้ท่านรู้จักอีกครั้งนะคะ ไม่ทราบว่าดิฉันบังบังจอไหมคิดว่าไม่บังนะคะ นะคะ บริษัท SMPC หรือ SAHAMITR ถังแก๊สจำกัดมหาชนเนี่ยเป็นผู้ผลิตแล้วก็ผู้จำหน่าย ถังบรรจุแก๊สหุงต้ม แอล พี จี หรือถังทนความดันต่ำประเภทอื่นๆนะคะโดยเราเริ่มก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง จนปัจจุบันเนี่ยเรามีประสบการณ์ในธุรกิจนี้มากว่า สามสิบ ปีนะคะกำลังการผลิตปัจจุบันของเราเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านใบต่อปี แล้วก็เรายอดขายของเรากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการขายส่งออกไปต่างประเทศทุกทวีปเกือบร้อยประเทศทั่วโลกนะคะ ถ้าท่านอยากจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม พี ซี พี แอล ซี ดอท คอม นะคะ ถัดมาก็จะเป็นประวัติและก็พัฒนาการที่สำคัญค่ะบริษัทก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง โดยคุณสุธรรมเอกหิตานนท์ด้วยทุนจดทะเบียน เริ่มแรกที่ หกจุดสี่ ล้านบาทแล้วก็มีกำลังการผลิตที่ หกหมื่น ใบต่อปีนะคะในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยบริษัทเข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นะคะและในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง บริษัทก็นำเงินที่ได้จากการเพิ่มทุนในครั้งนั้นเนี่ยมาสร้างโรงงานแห่งใหม่แล้วก็เพิ่มกำลังการผลิตเป็น สองจุดสี่ ล้านใบต่อปีนะคะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า บริษัทเป็นบริษัทผู้ผลิตถังแก๊สรายแรกในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันสอง ค่ะ ในปี สองพันหนึ่ง เราเพิ่มกำลังการผลิตของเราเป็นที่ ห้า ล้านใบต่อปีนะคะแล้วในปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทได้ก่อสร้างโรงงานแห่งที่สามเพื่อผลิตถังแก๊สขนาดใหญ่ทำให้กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดห้า ล้านใบต่อปีนะคะ ภาพถัดมาเนี่ยก็จะเป็นภาพโรงงานแห่งที่สามของเราซึ่งได้ก่อสร้างแล้วเสร็จไปแล้วเมื่อปลายปี สองพันสิบสาม แล้วก็ได้เริ่มดำเนินการผลิตไปแล้วเมื่อต้นปีนะคะ ส่วนภาพนี้เนี่ยในปีนี้เนี่ยบริษัทก็ได้ปรับปรุงเครื่องจักรแล้วก็เพิ่มในส่วนของ completion line ในในโรงงานที่สามให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดต้นทุนแล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์ส่วนสูญเสียค่ะในภาพก็จะเป็นในลายของลายพ่นสีนะคะ ถัดมาก็ขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัท บริษัท ผลิตภัณฑ์ของ SMPC เนี่ยจะเป็นถังทนความดันต่ำหลายประเภท แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นถังสำหรับบรรจุแก๊ส แอล พี จี นะคะ ซึ่งสามารถจำแนกออกเป็นประเภทได้ตามลักษณะของการใช้งาน ประเภทแรกก็จะเป็นประเภทสำหรับถังที่ใช้ในครัวเรือนหุงหรือถังหุงต้มนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นถังสำหรับรถยนต์ ในส่วนของที่เป็นของครัวเรือนเนี่ยเราก็จะแบ่งย่อยออกเป็นสองประเภท ก็คือถังที่เราเรียกว่าถังสองส่วนนะคะ จะประกอบไปด้วยส่วนบนส่วนล่าง และมีรอยเชื่อมหนึ่งรอยนะคะ ในขณะในอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าถังสามส่วน จะเป็นถังขนาดใหญ่ ประกอบไปด้วยสามส่วนก็คือมีส่วนบนส่วนล่างแล้วก็ตัว body นะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะมีรอยเชื่อมทั้งหมดสามรอย จะมีรอยเชื่อมแนวบน รอยเชื่อมแนวล่าง แล้วก็แนวเชื่อมตรงกลางค่ะ ส่วนถัง ขอโทษนะคะ สไลด์ข้าม ค่ะ ถ้าเป็นถังของรถยนต์เนี่ยเราก็จะเรียกเราก็จะแบ่งเป็นสองประเภทตามลักษณะรูปทรงของถังนะคะรูปถังแรกเราก็จะเรียกว่าถังแคปซูลนะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือถังโดนัทนะคะ แล้วก็ SMPC เนี่ยยังผลิตถังทนความดันต่ำอื่นๆ อีกนอกเหนือจากถังที่เราบรรจุแก๊ส แอล พี จี แล้วนะคะ ก็ได้แก่ถังเมทิลโบรไมด์ถังน้ำมันหล่อลื่น ถังคลอรีน ถังแอมโมเนีย รวมไปถึงถังลมที่ใช้เป็นส่วนประกอบในอุตสาหกรรมรถยนต์ นะคะแล้วก็ SMPC ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับส่วนประกอบของถังนี้จำหน่ายด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นภาพที่แสดงขั้นตอนการผลิตอย่างคร่าวๆนะคะดิฉันขออธิบาย ไปเร็วนิดนึงจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ก็เริ่มจากการที่เรามีเหล็กม้วนเข้ามาแล้วเราก็ตัดแล้วก็ขึ้นรูปนะคะ หลังจากขึ้นรูปเสร็จเราก็จะมาทำการเชื่อมประกอบ แล้วก็เราก็จะมาผ่านกระบวนการเชื่อมรอบ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการเผาถังหรือ heat treatment นะคะ แล้วก็เข้ากระบวนการตรวจสอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น hydro test expansion test burst test แล้วก็ mechanical test หลังจากนั้นก็จะมาเข้าสู่กระบวนการเตรียมผิว นะคะ เพื่อพ่นสี แล้วก็ขันวาล์วแล้วก็ทดสอบ air leak test เป็นขั้นสุดท้าย แล้วก็ก่อนที่จะบรรจุแล้วก็จัดส่งให้กับ ลูกค้า นะคะ แล้วก็สไลด์ถัดมาก็จะเป็น ลูกค้าของ SMPC นะคะ ลูกค้าของ SMPC ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นในประเทศก็จะเป็นผู้ค้าแก๊สมาตรา เจ็ด นะคะ ได้แก่ปตท World Gas พี เอ พี Gas เอ็น เอส Gas นะคะ ส่วนลูกค้าต่างประเทศก็จะเป็นบริษัทผู้ค้าแก๊สน้ำมันรายใหญ่ของโลกก็เช่น Shell Caltex Exxon Total บี พี นะคะ จากการที่บริษัทอยู่ในธุรกิจนี้มากว่าสามสิบปีเนี่ยค่ะ ก็เราก็เชื่อว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นที่เชื่อมั่นแล้วก็อยู่ในใจของลูกค้ามานะคะมาตลอดก็คือเรื่องของคุณภาพแล้วก็บริการที่ดีเยี่ยมของบริษัทนะคะซึ่งรางวัลแล้วก็มาตรฐานต่างๆที่บริษัทได้รับก็จะเป็นเครื่องรับรองในเรื่องนี้ได้อย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ มาตรฐานมอกหรือมาตรฐานของอเมริกา ดี โอ ที ของยุโรป อี เอ็น ของออสเตรเลีย เอ เอส อังกฤษแคนาดายุโรปเคนยาแล้วก็ในหลายๆประเทศนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากคุณภาพแล้วก็บริการที่ดีเยี่ยมของบริษัทเนี่ยบริษัทยังมีเรื่องของการพัฒนาทั้งในเรื่องของกระบวนการผลิตแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้บริษัทสามารถสนองตอบความต้องการของลูกค้าได้อย่างถูกต้องแล้วก็ตรงต่อความต้องการแล้วก็ที่สำคัญก็คือทันเวลาค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายที่บริษัทคิดว่ามันก็เป็นเป็นหัวใจเป็นจุดแข็งของบริษัทอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกลยุทธ์ในการดูแลลูกค้านะคะจากการที่บริษัทมีความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้าแล้วก็มีฐานลูกค้ากว่าร้อยประเทศเนี่ยทั่วโลกที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคเนี่ยทำให้ ช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของการผันผวนของเศรษฐกิจของลูกค้ารายนั้นๆแล้วก็ทำให้บริษัทมีโอกาสรับข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับธุรกิจผลิตถังแก๊สจากพันธมิตรทั่วโลกทำให้บริษัทสามารถปรับตัวได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ปัจจุบันเนี่ย จะเรียกได้ว่า SMPC เนี่ยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่รายที่สุดหนึ่งในสามของโลกก็ว่าได้นะคะจากกำลังการผลิตที่ที่ปัจจุบันเราเพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดห้า ล้านใบนะคะแล้วก็ยอดขายกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทเนี่ยเป็นการขายส่งออกไปยังต่างประเทศกว่าร้อยประเทศทั่วโลกค่ะ ถัดมาหัวข้อที่สองที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็จะ พูดถึงภาพรวมของอุตสาหกรรมการใช้ แอล พี จี นะคะ จากการเติบโตของความต้องการใช้ แอล พี จี ของโลกเนี่ยค่ะ แอล พี จี consumption ของโลกก็เติบโตขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะคะในอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีเนี่ยที่ สองจุดสามเก้า ตั้งแต่ปี สองพันสอง จนถึง สองพันสิบสอง โดยภูมิภาคส่วนใหญ่ที่ใช้แก๊สเนี่ยจะอยู่ในเอเชียแปซิฟิกแล้วก็อเมริกาเหนือนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าในในภาพนี้ทวีปแอฟริกายังเป็นเขตที่มีอัตราการใช้ แอล พี จี ในปริมาณน้อยนะคะ ซึ่งก็จะมาสอดคล้องกับสไลด์ถัดมานะคะ ที่ให้ท่านเห็นว่า ในพื้นที่ในสไลด์นี้จะแสดงพื้นที่ที่มีความต้องการการใช้ แอล พี จี ที่ ที่มีมากโดยดูจากสีที่แสดงในภาพนะคะถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะมี โอกาสที่จะเติบโตได้ถึงมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเห็นได้ว่าในแอฟริกาแล้วก็ในเอเชียแปซิฟิก บางประเทศเช่นพม่าแถบลาวแถบเขมรเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ยังมีโอกาสเติบโตในการใช้ แอล พี จี อยู่ แล้วก็สาเหตุหลักที่ทำให้มีการเติบโตในประเทศเติบโตของ แอล พี จี ในประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าเนี่ยเนื่องมาจากว่าหนึ่งก็คือการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะคะ แล้วก็สองก็คือการใช้ แอล พี จี เนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วไม่ก่อให้เกิดมลพิษ นะคะแล้วก็สามค่าพลังงานความร้อนที่ได้จากการใช้ แอล พี จี เนี่ยเมื่อเทียบกับค่าพลังงานความร้อนที่ได้จากการใช้วัสดุอื่นๆเนี่ยค่าพลังงานความร้อนจาก แอล พี จี ก็จะให้ค่าพลังงานที่สูงกว่านะคะ แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยในรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานในหลายๆประเทศเหล่านั้นเนี่ยก็ให้การสนับสนับสนุนเป็นต้นว่ามีการลดภาษีแล้วก็จ่ายเงินชดเชยให้ค่ะ ถัดมานะคะหัวข้อที่สาม ก็จะเกี่ยวกับ